เมื่อคุณมีเขาแต่เรามีฟอร์ดแสดงไหนเจ้า
ฝ่ายเจ้า วันนี้
วันนี้เนาะ
เจ้า
วันนี้เจ้าน้องนายก็ยายสายกับปลามาแอวชมบรรยากาศกับตัวนี้ Ford Ranger XL Plus Sport เยี่ยมเจ้า เดี๋ยววันนี้เขาไปไหนเจ้าสีสายตอนนี้เขาอยู่ไหนนี่
ตอนนี้นะเจ้ากะหาพิกัดบ่ได้เนาะอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดอยตรงไหนก็บ่ฮู้นี่ คือหลงมานะเจ้าจะไปบ้านปากห้วยอ้อยนะเจ้าแต่ก็บ่ฮู้ว่าปากห้วยอ้อยมันอยู่ตังใดเนาะเจ้าเดี๋ยวเขาขอดูหำกำเนาะน้องนาย
ได้เจ้าได้เจ้าคือว่าเขาเลี้ยวพีชนั่นเองเนาะยายสายเนาะ <laughs> แต่ว่าก็พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศกับ Ford Ranger กันนี่สวยมากเดี๋ยว ยายแนนน่ะเจ้าจะแพนกล้องเนาะ มาดูรอบๆเจ้า
เจ้า เดี๋ยวเนาะ สายกับน้องไม้นะเจ้าเดี๋ยวเขาจะ ถ่ายไปเนาะถ่ายไปเรื่อยๆตัวตางนะเจ้า
เอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะ
เจ้า
บรรยากาศดีๆเดี๋ยวเจ้า
จนถึงบ้านลูกค้านะคะเจ้าเดี๋ยวจะได้เดี๋ยว
<laughs>
ก็ มาตัวดูกันเนาะเจ้า
ขอฝาก แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คือหมู่เฮาตัวเดี๋ยวเจ้าทีมงานฟอร์ดแปรเจ้าบ๊ายบาย
ฟอร์ดแปดเจ้า อ่า
เจ้าพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยัง
นี่นะเจ้าด้านหลังเขาก็จะ เป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะเจ้า
อันนี้อยู่ในจังหวัดแพร่เขาเนาะที่สายเนาะ
เจ้าแม่แล้วเจ้าบรรยากาศดีมากนะเจ้าฝนก็ลงมาปล่อยๆแล้วเนาะ
โอเคโอเค
ก็จะเป็นอย่างนะเจ้า
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราปาไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะเพราะว่าวันนี้เรามา take care ลูกค้าถึงบ้านเลยเจ้าอันนี้บ้านอย่างก็เจ้า
เจ้า ปากห้วยอ้อยนะเจ้า
ปากห้วยอ้อยตำบล
ตำบล
บ้านเวียง
บ้านเวียงเจ้าแม่นแม่นแม่นเวียงนะเจ้า
ปากห้วยอ้อตำบลบ้านเวียงนะเจ้านี่บรรยากาศรอบๆแถวนี้เขาก็แยกเกษตรนะยี่สายเนาะ
เจ้า ใช่ค่ะส่วนมากจะทำเป็นพวกข้าวโพดนะเจ้า
เจ้าแต่บรรยากาศดีดีเจ้า
แม่นเจ้า
เดี๋ยวยังไงกะเขาจะมีคลิป
นี่นะคะ โอ้ย
ป้าแอลแบบเนี้ยเรื่อยๆนะเจ้า
เจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
กดแชร์นะเจ้า
ไหนเจ้าเป็นไหนเจ้า
เจ้าโอเค
ยังไงก็ฝากบรรยากาศดีๆ บ้านปากห้วยอ้อไว้เดี๋ยวตรงนี้แหละเจ้าไปแล้วเจ้าบ๊ายบาย